ครับผมสวัสดีครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกแอดมินทั้งสามคนนะคะลูก
ครับครับผม ครับครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ครับ
ตอนนี้ แม่ฝันครั้งแรกไปแล้วเนาะเดี๋ยวจดทีเดียวเลยรวมเป็นแผ่นเดียวเลยดีไหม
อันนี้ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับอันนี้
สรุปเป็นการสรุปเนาะ
ครับอันนี้เป็นเป็นโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับแม่
โค้งสุดท้ายเลยล่ะลูกแม่เพราะมันเหลือแค่เวลาไม่กี่วัน
อืม ครับครับผม
เนาะ
อัน
ก็จะสรุปครั้งแรกก็เดี๋ยวหนูก็เขียน เล่าให้ฟังก่อนดีไหมแล้วค่อยสรุป
ครับ ครับครับเล่าก่อนก็ได้ครับแม่
ค่ะ
ฮัลโหล
ครับผมเล่าเล่าก่อนก็ได้ครับแม่
เล่าก่อนดีกว่านะคะ
ครับครับผม
เออฝันรอบรอบใหม่นี่คือแม่ฝันถึงสามีของแม่นะ
ครับ
ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย นะแล้วก็
อ๋อ
เขามาเยี่ยมครอบครัว
ครับ
ก็จะซื้อพศกับอายุเขานี่แม่เล่ารวบรัดเลย
อ๋อ
<laughs> จะได้เวลาไม่กินเยอะ
ครับครับผม
เขาเกิดสองห้าศูนย์สามแต่หนูไม่ต้องเขียนพศเต็มเอาแค่ห้าศูนย์สามแต่เดี๋ยวค่อยเขียนดีกว่านี่เล่าให้ฟังก่อนเนาะ
ครับแม่
แล้วก็จะตัดเล่นก็พศ ไอ้ตัดเล่นแค่สองตัวแล้วทีนี้ฝันครั้งที่สามรอบที่สาม
ครับ
ฝันรอบสามรอบนี่สองครั้งแล้วนะครั้งก่อนเนี่ยฝันสามรอบที
ครับผม
อันนี้ก็ฝันสามรอบอีก ฝัน
อ๋อ
รอบหลังสุดนี่คือฝันว่าญาติพี่น้องของแม่ คลานตามกันมาเนี่ยนะแล้วก็ญาติญาติพี่น้องห่างๆมาร่วมรับประทานอาหารในงานมงคลกัน
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็กลับบ้านกันหมดพอ กลับบ้านกันหมดเลยญาติพี่น้องเราทุกคนที่คลานตามกันมากลับไปทางเดียวกันหมดเลย แล้วจริงๆเรื่องจริงเขาก็อยู่ใกล้กันหมดเลยมีแม่คนเดียวที่กระเด็นออกห่างไปอยู่ต่างจังหวัด เรื่องจริงนะแต่
อ๋อ ครับ
ในฝันก็เป็นอย่างนั้น ในฝันว่ามันคิดถึง
ครับ
เพราะเห็นเขากลับบ้านไปทางเดียวกันหมดเราร้องไห้ฟูมฟายร้องไห้มากแบบคือไม่อยากเขากลับอะนะ
ครับผม
คือแล้วก็นึกในใจว่าทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ต้องมาอยู่คนเดียวทำไมคนอื่นเขาถึงได้อยู่ด้วยกันหมดเลยอยู่ใกล้กันมีความสุขเรานี่อยู่ห่างไกลคนอื่นหมดเลยก็ร้องไห้ฟูมฟาย
ครับ ครับผม
แล้วทีนี้ไอ้ลูกพี่ลูกน้องอ่ะผู้หญิง เป็นน้องเรามีศักดิ์เป็นน้องเรานะแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องเขากอดเรา
ครับ
แล้วก็กอดเรา เราก็ร้องไห้ใหญ่เลยอันนี้อันไหนแม่ก็เปิดเน็ตดูอันนี้เปิดเน็ตดูนะคะเปิดเน็ตของเอ็มไทยจะแม่นลูก
ครับ ครับพ่อครับแม่
ก็ได้เลขสามสามเจ็ดอ่า
อ๋อสามสามเจ็ด
ใช่เบิ้ลเลยด้วย
อ๋อ
<laughs> หมาแปลก
ครับครับแม่
แต่แม่นนะของเอ็มไทยเวลาแม่เปิดเวลาแม่ตีไม่ออกบางทีแม่จะตีออกเป๊ะๆแต่อีเนี้ย ตีไม่ได้จะต้องเปิดเน็ตดูถ้าเปิดเน็ตดูมันจะแม่นของเอ็มไทย
ครับ อ๋อก็คือเปิดดู
อันนี้ก็ ค่ะ
เปิดดูว่าฝันอย่างงี้จะตีเป็นเลขตัวไหน อย่างงี้ใช่ไหมครับแม่
อ่า ใช่ ใช่ใช่แล้วเราก็ชอบนะเลขนี้มันแปลกดี
อืม ครับ ครับแม่
ก็สรุปแล้วฝันครั้งแรกที่ฝันถึงตำรวจที่ว่าคนที่ว่าตัวใหญ่ๆนั่นนะที่มานั่งเราจำได้คนเดียวคือเขาอะเนาะ
ครับแม่
เอออ่านั่นแหละ สรุปเลยเนาะคือเขียน ฝันครั้งแรกคือเขียนเป็นสามตัวสี่เก้าเจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
จ้าแล้วก็ตัดเล่นเก้าเจ็ดกันเจ็ดหนึ่งชนะสองตัว
อืม ครับ ครับแม่
แล้วฝันรอบสองถึงสามีที่มาเยี่ยมครอบครัวเนาะพศสองพันห้าร้อยสามเราไม่ต้องเขียนพศเขียนห้าศูนย์สามสามตัวเลยลูก
ครับ ครับ ๆ อัน ขออนุญาตถามที่มาที่ไปได้ไหมครับว่า อัน สามีของคุณแม่นี่มาในลักษณะไหนครับแม่
อ๋อได้ได้ควรจะกินเวลาของหนูไม่ใช่อะไรหรอกเออ
<chuckles> ครับ ครับแม่
เออ คือ เขาก็มาเยี่ยม เรานอนกันอยู่นะสามแม่ลูก
ครับ
เขาก็เดินมาเยี่ยมแล้วก็มาหาเรา มามาที่เตียงมาที่เราอยู่อะแล้วสักเดี๋ยวนึง เราก็ลุกแล้วเขาก็เดินไปหาลูกอีกคนนึง
ครับ
ไปหาลูกชายคนโตไปคุยอะไรกับลูกชายคนโตก็ไม่รู้เหมือนลักษณะมาเยี่ยมมาคิดถึงอะไรลักษณะเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับๆ
ค่ะ
อืม
เราก็ถ้าฝันถึงเขาก็จะเอาพศค่ะพศเขาจะออกบ่อยห้าศูนย์สาม
อ๋อ ครับผม
อืม
อ๋อ ถ้าเกิดฝัน ฝันเห็นสามีที่เสียไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือหลัก ๆ จะออก
ห้าศูนย์
พศ. ไม่ได้ออกอายุใช่ไหมครับแม่
เออ อายุก็มีบางครั้งก็สลับกันบางทีก็พศบางทีก็อายุเขาจะออกบ่อยนะเลขเนี้ยห้าสามห้าศูนย์สามอะไร
อ๋อ ครับ ครับแม่
ค่ะ แล้วพอดีแม่ก็ชอบเอ๊ะหนูเขียนไปยังห้าศูนย์สาม
เขียนแล้วครับแม่ครับ ห้าศูนย์สาม
ตัดเล่นห้าห้าศูนย์ก็ห้าสามของเขานะ
ห้าศูนย์ อืม ครับ ครับแม่
แล้วก็ศูนย์สามนะให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาชอบก็เขียนลงไปแต่เราไม่เขียนให้มันเยอะ
ครับ ครับแม่
มันดูหลายตัวเนาะ
ครับ ครับผม
และไอ้สามสามเจ็ดนี่ตัดเล่นสามเจ็ดพอค่ะ
ครับ ครับแม่
ไอ้สามสามให้เขาพิจารณาเอาเองค่ะ
อืม ครับ ครับแม่
เนาะเดี๋ยวมันเยอะหลายตัวแล้วแต่ใครชอบอะไรก็ตัดเอา
ครับ ครับ
ก็ก็แม่ขอให้ เอ่อ เอฟ ซี จงมีโชคลาภจากแม่
ครับ อืมก
ครั้งใหญ่สักทีนะคะค่ะ
ครับ ก็
ให้ร่ำรวยเงินทองทุกคนแล้วก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องนิว แล้วก็น้องเจ๊น้องแล้วก็น้องดวงเนี่ยนะคะ
ครับครับ ครับผม
น้องพารวยทั้งสามคนให้เยอะๆกันนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็คืออัน
แค่นั้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะแปะ
อะไรนะลูก
อัน ขออนุญาตถามอีกสัก สองสาม เรื่องครับแม่
อ่าได้ได้ได้ถามได้เลย
ครับผมก็คือถ้าแม่ฝันในลักษณะนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ถูกเรื่อย ๆ ถูกมาตลอดเนี่ย ฝันแบบนี้หมดเลยใช่ไหมครับแม่?
จะฝันลักษณะนี้ตลอด ไม่ฝันเห็นก็ครั้งก่อนที่ออกห้าหนึ่งก็จะฝันถึง หลานสาวที่เป็นพยาบาลที่เล่าไปรุ่นก่อนนะนะ
ครับ
ฝันถึงหลานสาวที่เป็นพยาบาลเขายังอายุยังยังไม่ตายนะแต่ก็ไปถามอายุ
ครับ
หลานว่าอายุเท่าไหร่เขาบอกห้าสิบเอ็ดมันก็ออกห้าหนึ่งตรงๆ
อ๋อครับ
คือฝันมาที่ไรตั้งแต่ตั้งแต่ยันตั้งแต่สาวมาจนถึงวันนี้เวลาฝันถึงอายุใครมันจะออกตรงตลอด
อ๋อ ครับครับผม
ฝันถึงใครนะมันจะออกอายุตรงๆ
ครับ ครับแม่
แต่พศนี่เราต้องตัดเอา
อืม
นั่นแหละ ก็งวดก่อนที่ที่มันเข้าแล้วแม่ไม่ได้บอกพศนะที่ฝันถึง พี่ชายที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ครับ
อืมฝันถึงเขาแล้วเขาซื้อแต่อายุชอบจะหกศูนย์พศเขาไม่สนใจเลยชอบหกศูนย์จนไม่สนใจพศเขา
ครับ ครับ
แล้วมันเกิดออกพศสี่เก้าห้ามันออกทั้งบนทั้งล่างเลยจะออกเก้าสี่กับห้าสี่นะ
อ๋อครับ ครับ ครับแม่
ก็เสียดายเลยจริงๆไม่คิดว่ามันพศจะออกอีกไงส่วนใหญ่มันจะออกอายุอันนี้พศสองรอบติดนะ
อืมครับ ครับ อืม ครับ ครับแม่
งวดงวดก่อนนั้นก็พศแฟนเก่า
ครับ
ที่ห้าศูนย์ศูนย์นะ
ครับแม่
ก็ออกห้าศูนย์
อืม ครับ
มันจะออกอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ฮัลโหล
อืม ครับ ทีนี้ ทีนี้คุณแม่ก็เลย
สายหลุดแล้ว
ได้ยินไหมครับแม่ได้ยินไหมครับแม่
ฮัลโหล ได้ยินได้ยินแล้วเมื่อกี้สายหลุดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ม ไม่หลุดครับแม่ ก็ยังได้ยินแม่อยู่ครับ
เออก็เมื่อเมื่อครั้งก่อนที่ฝันถึงแฟนเก่าอ่ะที่ว่าพศห้าร้อยเนาะมันก็ออกห้าศูนย์นะที่เราตัดเล่นศูนย์ห้าห้าศูนย์นะ
ครับผม ครับ ครับ ครับแม่
อืม ออกพศเขาสองรอบแล้วอ่ะ
ครับ ครับ อืม ก็คือส่วนใหญ่ถ้าคุณแม่
ตอนนี้น่าจะเป็นอายุนะ
ครับครับ
แต่ก็ไม่แน่
ครับ
ก็ซื้อไว้เนาะพศอายุซื้อไว้เถอะเนาะ
ครับ ครับแม่
เรารักตัวไหนแล้วก็เน้นตัวนั้นตัวไหนไม่ชอบก็ซื้อเอาแค่ทุนคืนก็พอไม่ต้องไปซื้อเยอะค่ะ
ครับ ครับแม่ อืมแล้ว
ตัวไหนชอบก็เน้นเน้นหน่อย
แล้ว ครับ ครับแม่ แล้ว
ฮัลโหล
ครับแม่ได้ยินไหมครับ
ได้ยินอ่า
แล้ว แล้วอะ
เหมือนฉัน
อายุของสามีคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว อายุเท่าไรครับแม่
ห้าสิบสามลูกมันตรงกับพศ
ห้าสิบสาม อ๋อ มันตรงกับ พศ
อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกอายุเออขอโทษที
<chuckles> ครับผม
อายุห้าสิบสามด้วยแล้วก็พศก็ห้าสามได้ไง
อ๋อครับ
เก้าศูนย์สามอ่า
ครับ ครับแม่
เขาเสียชีวิตเร็วยังไม่ทันจะหกสิบเลย
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อส่วน
พศตรงเลยอายุตรงเลยลูก
ครับ ครับแม่ โอ้ ตรงกันเลย
ขอโทษนะที่ลืมบอกอ่ะพูดเยอะไปหน่อย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ อืม ก็คือ
ก็มีเลอะเลือนได้เนาะ
ครับครับ
คนอายุเยอะนะ
ครับ ครับแม่ อืม งั้น งั้นส่วนตัวตั้งแต่แนวทางความฝันตั้งแต่ต่องวดถึงโค้งสุดท้ายนี่แม่ แม่เน้นตัวไหนชอบตัวไหนที่สุดครับแม่
แม่เองเหรอไม่ชอบ เจ็ดหนึ่งกับ ห้าสามห้าศูนย์
อ๋อ เจ็ดหนึ่ง
ไอ้สามเจ็ดนี่ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
ครับ
ชอบเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์กับห้าสามสามตัว
ครับ อืม ครับ ครับแม่ครับ ก็อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายสำหรับแนวทางที่คุณแม่จะให้แล้วใช่ไหมครับแม่
สุดท้ายแล้วนะลูก
ครับครับก็คือหลักๆนี่คุณแม่ฝันสามรอบเลยใช่ไหมครับของงวดนี้
ค่ะเพิ่งเพิ่งจะเข้าสองครั้งนะที่ฝันสามรอบปกติจะฝันแค่สองรอบ มีสองครั้งในครั้งนี้ครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
อ๋อครับ ครับครับแม่ อืม
อือ
ส่วนตัวคุณแม่ได้นับถือเทพหรือว่าเทวดาอะไรงี้หรือเปล่าครับ
สวดมนต์
อ๋อสวดมนต์
นับถือองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตก็พระพุทธเจ้า
อ๋อ ครับครับแม่
สององค์พระองค์นี้เป็นที่สุด
ครับ
และก็พ่อแม่ของเราเรากราบไหว้ทุกวัน
ครับครับแม่อืม
แล้วก็สำคัญที่ว่าแม่เลี้ยงแมวอยู่ด้วย
ครับ
เลี้ยงแมวแมวเปอร์เซียอยู่ห้าตัว
โอ
ขังไว้ในห้องเลยนะห้องห้องของเขาโดยเฉพาะ
้ ครับครับแม่ อืมครับผมยังไงก็
และลูกแม่คนเล็กเขาก็เป็นเด็กดาวด้วยดาวน์ซินโดรม
ครับ อืมครับ
ที่ว่าสมองช้าไปสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อครับครับแม่
อาจจะเป็นที่ตรงนี้ก็ได้ที่แม่ฝัน
ครับ
ฝันฝันที่ดีนะ
ครับครับแม่
ค่ะ
อืมครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับสำหรับแนวทางงวดนี้นะครับผม
แม่สวดมนต์ทุกวันไง
ครับผม
สวดมนต์ทุกวันด้วย
ครับแม่
ค่ะ
ครับผมก็ขอขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีนะลูก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณแม่ฝันแม่นนะคะ เพิ่มมา ห้าศูนย์สาม สามสามเจ็ด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ